กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หลังจาก ทุบ เอฟ ซี ไป สองคืนติดๆ โอ้โห เมื่อคืนนี้ถล่มทลายเลยนะฮะ ถามกันมามากมายนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดนะครับผม พระกุนะเขาบอกเป็นพระกุนะครับหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืนหมดทุกองค์นะฮะ ขีดแดงหมดทุกองค์เลยนะครับ เมื่อ สักครู่นี้ก่อนผมจะทำคลิปก็ยังมีมาถามกันอยู่ สี่ห้า ท่านนะครับ พอขีดแดงไปให้ดูเต็มเลยเนี่ย โอ้โห บอกโอ้โห อะไรจะไวขนาดนั้น <laughs> นะครับ ก็ ธรรมดานะ นานๆทีนะ โปรโมชั่นแบบนี้นะครับผม องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ สองแถมหนึ่ง ส่วนที่เหลือคือองค์ละ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ เอฟ ซี นะฮะ คลิปที่ให้ดูก่อนที่จะ หน้านี้นะครับ ก็เป็นคลิปมหกรรมงานประกวด นะฮะครั้งยิ่งใหญ่เลย ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะฮะ งานที่ศูนย์ราชการนะครับผม เอ่อ โอ้โห อลังการนะฮะ แผงน่าจะ สามสี่พันแผงนะฮะ เดินไม่หมดหรอกครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้ว โอ้โห จะให้แบบ ไป หมายถึงว่าไปสู้รบตบมือเนี่ยไปหาของไปต่อรองกับสภาพร่างกายก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะผมก็ใส่ว่า ได้จากพี่น้องนะเพื่อนพ้องน้องพี่นะเอาหยิบยื่นนะ ซื้อแล้วก็มาบวกนะครับผม เดินเจอเองมั่งแล้วก็ซื้อต่อเขาบ้างนะทุนก็เอาขายขายดูเนี่ยเมื่อคืนแล้วนะครับนัดเจอกันซื้อกันนะครับผมเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยนะครับผมวันนี้ลงให้ชมแค่สิบองค์ก่อนนะครับ พาหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะดูองค์แรกกันเลยนะครับผม ไม่ค่อยอยากนอกสายเท่าไหร่นะ อันนี้นี่นะครับเขาเรียกว่า เรียกพิมพ์หน้ายักษ์นะฮะท่ามาไฟนะครับเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมมีเขาจะมีแบบมีกิ่งกับก้นแบบเป็นดินดินไทยนะฮะ นี่ฮะ แต่อันเนี้ยคือเหมือนกับดินเขาออกหมดอะ ใต้ฐานอะไม่ไม่มีเลยนะครับผมเหมือน เนี่ยเขานั่งก็ยังเห็นเห็นอยู่นะฮะ เห็นนะครับเห็นดินอยู่ใต้ฐานนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ย เอ่อบางคนถามโอ้โหมีกี่พิมพ์กันแน่นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ ท่ามาไฟเนี่ยยังไม่จบในเรื่องพิมพ์นะครับผมเพราะพระเป็นเพิ่งจะมา เซียนใหญ่เพิ่งจะมาหยิบจับมาเล่นกันเมื่อสัก ไม่กี่ปีนี้เองนะครับผม นะฮะ เนี่ย เพิ่งจะมาแบบยอมรับเป็นสากลกันนะฮะเขาชอบพูดกันนะฮะอย่างเงี้ยก็เรียกว่าก็เรียกว่าหน้ายักษ์จีวรห่างนะฮะหน้ายักษ์จีวรห่างนะครับผม นี่ น่ารักเลยนะครับผม เนี่ย คืออันเนี้ยเขาจะมีอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวจริงนะเขาจะมีตัวสำรองนะ ถ้าตัวสำรองเนี่ยองค์จะเล็กๆผอมๆแล้วผิวเขาจะทำแบบ ออกแบบ แดงๆดำๆแดงๆคือดู ดูไม่ไม่สบายตานะครับ เอฟ ซี อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายสบายตานะดูหน้าตาความคมชัดดูเม็ดตาดูคิ้ว ดูปากดูจมูกนะฮะ เอฟ ซี นะครับเนี่ย ได้จากศูนย์ราชการวันนี้นะเนี่ยคมชัดลึกนะฮะ แท้ดูง่ายสบายตานะครับผมแท้ดูง่ายสบายตานะครับผม นี่นะองค์นี้เอา เท่าไหร่ดี หกพันห้าร้อย อ่านี่บอกราคาไปเลยนะครับ เอฟ ซี หกพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับอ่านะ ถัดมานะครับโอ้โห นะฮะตามอยู่นานนะฮะสามชายองค์นี้นะเนื้อบึกจริงๆนะฮะบึกจริงๆอ้วนล่ำมากๆเลยดูนะฮะ ล่ำเลยเนี่ยองค์นี้หนักแบบ เกือบเกือบสองบาทได้มั้งอย่างนี้นะล่ำมากนะผิวพรรณออกน้ำตาลนะฮะคาบเบ้าดูนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม เนี่ยจุดจ่ายตังทั้งองค์ดูคาบเบ้าดินไทยนะฮะตามซอกนะครับผม นี่นะ สวยสมบูรณ์แบบนะสวยสมบูรณ์แบบนะครับผม สวยสมบูรณ์แบบมากนะครับ ใต้ฐานนี่ฮะจุดจ่ายตัง จุดจ่ายตังนี่ครับเป็นไง เอฟ ซี นี่นะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะฮะ เปิดมาราคาเรียกว่าแบบแทบซื้อกันไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าไม่ใช่พี่แซมแล้วผมไม่แบ่งให้เลยราคานี้เหมือนกันนี่เอาอีกแล้วนะโดนอีกแล้วนะ แซบโดนมาอีกแล้วนะครับผมนี่สามชายนะฮะสามชายนะฮะถ้าไม่โดนกันวันนี้จะเอาไว้ประกวดนะครับผมทักกันมาได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะเอาไปสามล้านห้าแล้วกันนะสวยๆอย่างนี้นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม สามล้านห้ากันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ขยายการันตีแบบว่าสากลนะฮะสากล ทั่วประเทศอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าแบบ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่ขายกันจบเลยนะฮะใช้เงินได้เลยนะครับผมก็มาคุยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ ถัดมานี่ยังอยู่ที่สายเรานะครับผมโอ้โหนะฮะ สวยอภิมหาแชมป์เลยนะครับผม นานแล้วที่ไม่ได้มานะครับพระสังกัจจายเสียนเล็กนะฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับกรุวัดขวางนะครับโอ้โหผิวกุเดิมๆแล้วมีเปิดเปิดหน่อยๆนะฮะนี่นะครับผมเอกลักษณ์ก็เลยเขาจะละลานนะฮะและใต้ฐานนี่มีตอกโค้ดนะ โค้ดนะนะเขาบอกว่าพิมพ์เสียนเล็กเนี่ยหาที่ตอกโค้ดเนี่ยยากมากนะนานๆจะเจอทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นของหายากเลยนะครับผมนี่ฮะ ดูเนื้อหาผิวพรรณนะครับนี่นะครับมือคมๆเลยนะฮะ เนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์ฝ่าเท้าจุดเนี่ยจะมีรูนะจะมีรูตรงฝ่าเท้านะครับผมมือเขาจะคมนะฮะเนี่ยหน้าตาคมเลยนะฮะ นี่นะครับผม น่ารักน่าใช้มากๆนะครับผม พระสังฆจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับหลวงพ่อเงินสร้างนะครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่ไข่นะครับผม สร้างเสกไว้นะครับผมบรรจุกุที่เจดีย์วัดขวางนะครับผม นะฮะ อันนี้เอา เปิด หกพันห้าร้อย เช่นกันนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับผม นี่นะฮะ แต่ดูง่ายๆนะครับ มาอีกหนึ่งองค์นะวัดขวางโอ้โหนี้เปียกทองเลยนะเปียกทองเดิมๆจากกรุจากวัดเลยนะครับหายากมากๆนะเขามีเปียกเงินเปียกทองนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะโอ้โหเนี่ยเรียกว่าเปียกทองนะครับสมัยก่อนอย่างเงี้ยครับ วนลำเลยนะครับผมแท้ดูง่ายสบายตานะครับผมนี่นะใต้ฐานอันนี้คือยังไงนะฮะเขา น่าจะใส่ตลับคล้องใช้นะฮะเนี่ย กระเช้าอะไรเงี้ยนะมีมีเหลือนรอยกาวติดเนี่ยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เปียกทองอย่างนี้นะครับ อารามตาเลยนะฮะอารามตามากๆเลยนะฮะสวยงามอารามตานะหายากนะอันนี้แบ่งจาก น้องละนะละเชียงใหม่มานะครับผมนะถ้าไม่ใช่พี่แสบผมไม่ให้นะราคานี้อีกแล้วนะน้องละนะครับผม โหเปิดเท่าไหร่กันดีนะฮะองค์นี้นะครับผมสมัยก่อนนะนานๆจะเจอที่เจออย่างนี้ต้องต้องเปิด คือต้องดูให้เป็นแบบเปียกท้องเก่าเลยนะบางคนแบบเอาไปเหมือนทำกระไหลนั่นไม่ใช่นะคนละคนละสีกันคนละแบบกันนะบางคนเอามาเจอเอามานั่นกันเนี่ยไม่ใช่นะครับผมนี่ นะ คนก็บอกแก่ทองนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ นะครับ นะ เอาเปิดเท่าไหร่ดี จริงๆวัดขวางก็ราคาค่อนข้างตกนะตอนนี้แต่แบบนี้คือหายากนะครับผม อ่ะเปิด หกพันห้าร้อย เท่ากันนี่นะฮะเป็นเมื่อก่อนนะ ต้องหลักหมื่นนะต้องเปิดกันสองสามหมื่นอ่ะอ่าต้องเปิดกันสองสามหมื่นเป็นแต่ก่อนนะ ครับ ถัดมานะครับ ยังอยู่ที่รอเก่ารอโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงโอ้โห แบ่งจากอาจารย์ใหม่หนองตูมมาเลยนะครับโอ้โหพี่แซบนะ โอ้โหผมกว่าจะได้มาองค์นี้นะ อือหือนี่ฮะ ผมมาหลุดอีกแล้วมั้งเนี่ยพี่วันนี้โอ้โหมายาเลยนะ แบ่งพี่เธอนะองค์นี้นะครับโอ้โห เนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมเห็นพลายเงินไหมครับก็มีนิดๆหน่อยๆนะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าคือเราโบราณเนี่ยเขา เอ่อหลองหลวงเขาจะมีสองสองโซนเนื้อหาแบบออกพายเงินกับเนื้อเหลืองอมเขียวนะแล้วดูความหล่อโบราณเลย ดูความหล่อโบราณดูแบบนะ ดูความคลาสสิกของการหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี ครับนะเนี่ย นี่นะฮะ สวยเดิมๆนะฮะ เนี่ยนะครับผม เนื้อเขียวเลยนะครับ เอฟ ซี เนื้อเขียวมากนะครับ มีมีจานนะใต้ฐานมีจานนะครับ นะ พอเดิมหนองหลวงนะครับผม แปดพันห้าร้อย นี่นะครับผมเปิดกันราคาแบบว่ามิตรภาพเลยนะครับผมซื้อมาขายไปนะครับราคานี้นะครับผมแต่อยากการันตีกันก็ต้อง ว่ากันที่ห้าแสน นะห้าแสนนะองค์นี้นะครับผม นี่นะ สำหรับ จริงๆแล้ว ผมบอกตรงๆเลยว่าอย่าง เอฟ ซี เราที่ซื้อขายประจำเนี่ย ทุกคนซื้อจบหมดแหละนะครับผมที่ซื้อทุกวันเนี่ยซื้อกันมาตั้งนานแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยนะครับผมก็จะมีแบบ เอฟ ซี ที่มาดูใหม่ๆอะไรเงี้ยเออ การันตีไหมครับราคาที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ผมผมไม่ซีเรียสนะวันนี้ก็ยินดีนะครับถ้าผมให้ผมกับการตีแบบทุกสำนักโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาราคานั่นแหละ ราคามาตรฐานสากลเข้าไปเลยนะครับผมนี่ อย่างนี้นะครับ อันนี้แบ่งอาจารย์ไก่สุโขทัยมานะครับโอ้โหดูเอาแค่เลี่ยมนี่ก็แบบอภิมหาเก่าเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะมันจะเป็นเงินนะฮะเป็นเหรียญโล่นะ แล้วก็เป็น หน้าสิง เนื้อเงินนะครับแต่อันเนี้ยตัวเหรียญไม่น่าใช้เงินนะครับจะเป็นแบบแปะตั้งอัมปาก้าอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วจานจานทั้งทั้งองค์เลยนะครับเนี่ย มีจานนะนี่ เอฟ ซี ดูนะฮะ จานทั้งองค์เลยนะครับเนี่ย นี่ นะครับ ก็บอกว่าเป็นหลวงปู่ศรี วัดสแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือยังไง ผมไม่แน่ใจนะ ฟังเข้ามานะครับผมผมเคยได้มาแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะ เคยได้มาไม่ใช่แบบนี้นะครับ เปิดเท่าไหร่ดีอะ เปิด เอาสัก เจ็ดพันแล้วกันองค์นี้นะครับผม เจ็ดพันนะครับ นี่ฮะ มาถึง หลวงพ่อไปรโอ้โห ถือว่าสุดยอดไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับเนี่ย ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะผิวหิ้งเก่าเก็บมากๆนะฮะ บอกตรงเลยส่วนตัวของผมนะ ดูง่ายสุดๆเลยนะแท้ดูง่ายสุดๆเลยนะฮะโดยส่วนตัวนะครับแบบนี้นะผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะฮะ ใครมองยังไงไม่รู้นะส่วนตัวผมดูนี่ฮะ แท้ดูง่ายๆเลยอย่างนี้นะฮะอภิมหาเก่านะ อภิมหาเก่าเลยนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ แทงตะไบอย่างนี้นะครับใต้ฐานนะครับตะไบหยาบๆเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรวัดกำแพงเนื้อขหลวงพ่อเงินเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฉายาเขาเหรียญหลวงพ่อเงินแห่งกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ดูเนื้อหาความเก่าผิวหิ้งเก่าเก็บ โลหะเหลืองอมเขียวผิวพรรณแล้วผิวตกหมกผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ นี่อย่างเงี้ยนะครับ สุดที่จะพรรณนานะฮะสุดที่จะพรรณนาเลยนะฮะนี่ จี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ ห้าล้านนะ <laughs> อีกแล้วนะ เอาห้าล้านอีกแล้ว โอ้นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยก็เปิดกันไปนะฮะ ต่อกันมานะครับ เอฟ ซี ครับ ไม่พูดเล่นนะผมเปิดจริงๆนะครับผม โอ้โหกว่าจะได้มาในเหนื่อยเดินยืนในขาแข็งเลยนะเนี่ยต่อรองขาแข็งเลยเนี่ยกว่าจะได้มานะฮะ หลวงพ่อไปล่อันนี้นะครับผม นะฮะวันนี้ผมคือแบบเขาเรียกว่า ปล่อยของอะไรทีเด็ดเลยคือที่เหลือก็ อาจจะแบบในสายตาผมก็คืออาจจะแบบเฮ้ย drop ๆอะลองลองฟอร์มพระนะลองลองนะฮะอาจจะ ไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่านี้แล้วนะอันนี้คือปล่อยของเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยถัดมานะครับโอ้โห ไม่ได้มานานแล้วเขียวๆอย่างนี้นะครับ เขียวปึงปังเลยนะครับพระเมฆสิทธิ์นะครับผมก็ต้องตีนู่นนะวัดอนงนะครับอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ไม่ได้มานานแล้วนะครับแบบนี้นะไม่ได้มานานแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะฮะ พิมพ์อะไรไม่รู้เนี่ยนะครับผม เป็นพระพุทธนั่งบัวนะครับแล้วก็มีรัศมีเป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่สุขเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เคยเห็นนะ แบบนี้นะครับเนี่ย แปลกตามากนะเขาบอกว่าสร้างจำนวนไม่เยอะแต่ละพิมพ์เนี่ย หลักสิบนะฮะ หลักสิบเองนะฮะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผม เนี่ย วัดอนงคะวัดอนงคารามนะครับผม นี่ หลายเกจิเลยร่วมปลุกเสกนะครับผมเขาบอกนะหลวงปู่สุขก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผม หลวงพ่อทับนะฮะ เรียกว่าพระหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะฮะ นี่นะครับสุดยอดเลยคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ฮะเปิดราคานี้นะฮะ ราคานี้แบบขายจบด้วยนะครับผมเปิดแบบขายจบเลยนะฮะ เนี่ย นะครับถ้าการันตีก็เอาไป ห้าแสนนี่นะ การันตีเลยนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับผม ห้าแสนบาทนะครับผม นี่ คุยกันสนุกสนานนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็แบบ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยคือถามมาอย่างนี้จริงๆนะฮะถามมาอย่างนี้จริงๆนะครับ นะฮะแกก็หลายคนก็บอกคือไม่ว่าผมก็การันตีแบบ ถ้าไปเช็คไปอะไรเนี่ยผมคืนเต็มเลยนะถ้าผมขายการันตีแบบแบบสากลแบบราคาแบบนั้นเลยนะอ่า แต่ก็พอผมบอกราคานั้นไปก็เงียบกันนะครับผมก็มีแต่ลูกค้าประจำที่รู้ใจกันนี่แหละนะครับผมคือที่ผมต้องพูดออกตัวเพราะไง ผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าประจำที่ว่าเราซื้อกันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยรู้สึกแบบ รู้สึกเอ่อไม่ดีไม่ดีกับนะฮะไม่รู้สึกไม่ดีกับผมนะฮะ บางทีก็พูดแบบกึ่งตลกกึ่งจริงจังอะไรไปเนี่ยคือแบบ จะได้แบบว่าหลายๆท่านเนี่ยคือ จะได้รู้เลยนะครับที่ว่าเข้ามาดูใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสองราคานะราคาแบบการันตีกันสากลเลยนะครับก็ต้องขายกันในราคาสากลเลยนะครับส่วนราคาเอาดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับอ่า ดูที่ว่า จบเลยอ่ะนะครับซื้อไปแล้วขายจบ ผมใช้เงินได้เลยนะเพื่อเอามาหมุนซื้อของใหม่นะฮะเอามาฝาก เอฟ ซี มารีวิว เอฟ ซี ดูกันนี่แหละนะครับผมนะเพราะผมก็บอกแล้วว่า ไม่ใช่เป็นทุกอย่างนะครับไม่เป็นทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ถามกันมาเยอะเลยนะครับสำหรับเนี่ยเหรียญหล่ออันนี้เนื้อทองแดงนะครับผม นี่นะครับเมื่อวานก็เนื้อทองเหลืองก็โอ้โหก็เสียดายกันไปหลายท่านนะครับผมอันนั้นสภาพใช้หน่อยผิวเปิดนะครับเหมือนเขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับนี่อันนี้แบบ ตะไบหยาบๆนะ ทั้งทั้งองค์เลยนะตะไบหยาบๆทั้งองค์เลยเป็นเนื้อสำริดแดงนะหรือว่าเนื้อทองแดงนะครับแล้วจะจะเรียกกันนะครับนี่ นะครับ นี่ นี่นะครับ หลวงพ่อทานะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับถามกันมาเยอะนะครับมีเท่าไหร่มีมาเนี่ยโอ้โหถามกัน ผมพูดลงได้เลยว่าสี่สิบห้าสิบท่านนะต้องถามและต้องเสียดายกันนะครับเนี่ยเราต้องเสียดายกันนะครับ นี่นะผมชอบการแต่งตะไบองค์นี้มากเลยแต่งแบบ นะ เรียบร้อยมากนะครับแต่งเรียบร้อยจริงๆเลยนะครับผม เนี่ยนะแต่งเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ เป็นประกบนะเป็นเหรียญหล่อประกบนะครับผม นะ เมื่อคืนก็ดึกไปแล้วนะวันนี้ก็อาจจะ ดึกน้อยกว่าหน่อยนะหัวค่ำนะครับผมสลับกันไปนะครับกลางวันมั่งหัวค่ำมั่งดึกมั่งอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ จะได้แบบว่า ให้ลูกค้าต่างชาติที่อยู่ดึกบ้างนะครับ ให้ลูกค้าคนไทยเราที่อยู่ไม่ดึกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี่โอ้โหนี่ได้มาจากน้องเดีย น้องเดียชะอำนะน้องเดียชะอำนะเป็นเหมือนเบี้ยนะแต่ผมเขย่า ไม่ดังนะไม่หน่วงไม่อะไรแน่นๆเลยนะครับนี่ฮะ เป็นเหมือนเหมือนเบี้ยแก้นะครับผมเก่ามากนะผมว่าข้างในเขาต้องมีอะไรแหละนะเขาเป็นตะกั่วทุบอาจจะยัดอะไรเข้าไปนะอันนี้ต้องไปเอ็กซเรย์นะครับผม อภิมหาเก่าเลยนะครับผมเนี่ยก็จะต่อน้องเรียมาได้นะยืนอยู่พักใหญ่เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะอย่างเงี้ยก็ต้องถามน้องเรียเรียบอก ต้องตีหลวงหลวงพ่อเนียมอะครับพี่ ต้องตีหลวงตีตีหลวงพ่อเนียมเงี้ยนะครับผมเปิดคนอื่นผมเปิดหลักหมื่นนะครับสำหรับพี่เอาไปหลักพัน อ่านี่ฮะ พี่ไปหลักพันพอนะครับผมนี่ นะครับ เนื้อเก่ามากนะ เอฟ ซี นะครับผมเก่ามากเหมือนตะกรุดเก่าๆเหมือนกับ หลวงปู่สุขเหมือนกับอะไรที่แบบเนี่ยดูไขดูอะไรเนี่ย เป็นเครื่องรางอะไร ผมก็น่าจะเป็นเบี้ยนั่นแหละนะครับแต่เขาอาจจะ หนักนะแต่หนักนะอาจจะแห้งไปก็ได้นะครับประหลอดอาจจะแห้งก็ได้นะครับผม เนี่ยเขาหนักนะครับผม เนี่ยนะ ตีเท่าไหร่ดีอะ หกพันนะฮะอันนี้อ่ะหกพันนะครับ อันนี้ตีหรือยังนะ อันนี้ เอาหมื่นห้านะครับแบบกันจบเลยอ่ะนะครับขายกันจบเลยเนี่ยเอาหมื่นห้านะอันไหนยังไม่ได้บอกราคามั่งนะถ้าผมบอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเวลา หน้าจอกับหลังไมค์เนี่ยนะครับผมถ้าบอกถูกไปกว่านี้ก็โชคดีไปนะ <laughs> จะเปิดแพงกว่าก็ติกันได้นะครับ <laughs> ใน จันแสบนะคุณแสบท่านแสบนะ เกินไปหรือเปล่านะครับผม <laughs> ติกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะได้รีบลงกันไม่ดึกนะครับนะฮะมีดึกบ้างไม่ดึกบ้างนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางที่เห็นอยู่นี้นะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือว่า add ไลน์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ add ไลน์ใต้คลิปนะครับถ้าใครมีโทรศัพท์มือถือนะครับก็ add ไลน์นะดูใต้คลิปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป add มาได้เลยนะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ